เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุล่าสุด รับเงิน 1,000 บาทหรือไม่ เช็คเงื่อนไขและคุณสมบัติ ฟังรายละเอียดพร้อมกันเลย ก่อนจะไปรับฟัง ก็ขอให้พ่อแม่ พี่น้อง ทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 2566 ถึง 2567 ลงทะเบียนเมื่อไหร่ เช็ควิธีสมัครคุณสมบัติผู้มีสิทธิ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุล่าสุดลงทะเบียนเมื่อไหร่เช็คคุณสมบัติเงื่อนไขของผู้มีสิทธิได้รับเงิน 600 ถึง 1,000 บาทต่อเดือน เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้สูงอายุเป็นสวัสดิการของรัฐที่เปิดให้ลงทะเบียนทุกปี ซึ่งการลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เป็นการลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนถึงปีงบประมาณที่จะมีอายุครบ 60 ปี ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 2566 เมื่อไหร่ เบี้ยผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ 2566 เดือนตุลาคม 65 ถึงกันยายน 66 เปิดลงทะเบียนไปแล้วเมื่อเดือนตุลาคม 64 ถึงกันยายน 65 หากใครเกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2506 แต่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ต้องไปลงทะเบียนเพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2567 เดือนตุลาคม 66 ถึงกันยายน 67 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 2567 ลงทะเบียนเมื่อไหร่ เปิดลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 2567 แบ่งออกเป็น 2 ช่วง ช่วงที่ 1 เดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน 2565 ช่วงที่ 2 เดือนมกราคมถึงกันยายน 2566 คุณสมบัติผู้มีสิทธิลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 2567 1. มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ในปีงบประมาณปี 2567 คือ ต้องเกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2507 สำหรับผู้ที่ทราบแค่ปีเกิดแต่ไม่ทราบวันเกิดเดือนเกิด ให้ถือว่าเกิดวันที่ 1 มกราคมของปีนั้นๆ และได้ยืนยันสิทธิขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2. มีสัญชาติไทย 3. มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 4. เป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนด สำหรับผู้ที่เคยลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไปก่อนหน้านี้แล้วว่าจะไม่มีผลกระทบ โดยคาดว่าหลักเกณฑ์ใหม่ที่จะพิจารณาเรื่องรายได้ของผู้สูงอายุด้วยนั้น จะมีผลบังคับใช้กับการลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่ปีงบประมาณ 2567 เป็นต้นไป เบี้ยผู้สูงอายุ 2566 ปรับเกณฑ์ใหม่เช็คคุณสมบัติผู้ที่ได้รับสิทธิ์ล่าสุด ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 2567 ที่ไหน ลงทะเบียนได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามภูมิลำเนาของตนเอง ได้แก่ กรุงเทพมหานครสำนักงานเขตที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ในวันเวลาราชการ ต่างจังหวัดสำนักงานเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบล อบต. ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านตามวันเวลาราชการ กรณีผู้สูงอายุที่เคยลงทะเบียนมาก่อนแต่ย้ายภูมิลำเนาใหม่ ต้องยืนยันสิทธิรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อปท.ตามทะเบียนบ้านใหม่ เอกสารสำหรับลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 2567 บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่าย ทะเบียนฉบับเจ้าบ้าน สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารสำหรับผู้ที่ขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านธนาคาร สำหรับผู้สูงอายุที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้ด้วยตนเอง สามารถมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษรให้ผู้อื่นมายื่นคำขอรับเงินแทนได้ โดยจะต้องมีเอกสารดังนี้ 1. หนังสือมอบอำนาจ แบบฟอร์มมอบอำนาจขึ้นอยู่กับการดำเนินการของแต่ละพื้นที่ ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่โดยตรง 2. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจ อย่างละ1ฉบับ สำเนาทะเบียนบ้านของผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจ อย่างละ1ฉบับ 3. สำเนาทุกฉบับต้องลงชื่อรับรองสำเนาถูกต้อง หากผู้สูงอายุไม่สามารถเขียนได้ ให้พิมพ์ลายมือแทน ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ 2567 เมื่อไหร่ หลังลงทะเบียนแล้วสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิรับเบี้ยผู้สูงอายุได้ในวันที่ 5 ของเดือนถัดไปณบอร์ดประชาสัมพันธ์ของอบต.หรือเทศบาลที่ได้ลงทะเบียน หรือพื้นที่ที่อบต.หรือเทศบาลกำหนดไว้โดยสามารถตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้สูงอายุที่มีสิทธิได้รับเบี้ยผู้สูงอายุทั้งหมดได้ในวันที่ 9 กันยายน 2566 เบี้ยผู้สูงอายุ 2567 ได้เท่าไหร่ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่จะได้รับขึ้นอยู่กับช่วงอายุของผู้สูงอายุ ดังนี้ อายุ 60-69 ปีได้รับเงิน 600 บาทต่อเดือน อายุ 70-79 ปีได้รับเงิน 700 บาทต่อเดือน อายุ 80-89 ปีได้รับเงิน 800 บาทต่อเดือน อายุ 90 ปีขึ้นไปได้รับเงิน 1,000 บาทต่อเดือน เบี้ยผู้สูงอายุ 2567 ได้รับเงินเมื่อไหร่ ผู้ที่ลงทะเบียนในเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน 65 และเดือนมกราคมถึงกันยายน 66 จะได้รับเงินตั้งแต่ปีงบประมาณ 2567 เป็นต้นไปคือช่วงเดือนตุลาคม 66 ถึงกันยายน 67 ส่วนจะได้รับเงินในเดือนไหนอยู่ที่วันเกิดของผู้ลงทะเบียน โดยจะจ่ายให้ในเดือนถัดจากวันเกิด 1 เดือน เช่นเกิดวันที่ 2 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2507 จะได้รับเงินครั้งแรกในเดือนธันวาคม 2567 ยกเว้นคนเกิดวันที่ 1 จะได้รับเงินในเดือนเกิดนั้นเลย เช่นเกิดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2506 จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2566 อายุเกิน 60 ปีแต่เพิ่งลงทะเบียนรับเบี้ยสูงอายุครั้งแรก จะได้รับเงินย้อนหลังหรือไม่ หากอายุเกิน 60 ปีไปแล้วแต่ไม่เคยลงทะเบียนรับเบี้ยสูงอายุ สามารถลงทะเบียนได้ในช่วงเดือน ตุลาคมถึงพฤศจิกายน 65 และเดือนมกราคมถึงกันยายน 66 เพื่อรับเบี้ยผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2567 โดยไม่มีการจ่ายเงินย้อนหลังให้ ทั้งนี้ ทางช่องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่าน ที่รับชมและรับฟัง และถ้าหากพ่อแม่พี่น้องไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ